ในวันนี้จะขอพาเพื่อนๆย้อนห้วงเวลาไปในช่วงการเสด็จพระราชสมภพรัชกาลที่10 ซึ่งตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2495 เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่องKANA LAB สวัสดีครับ ซึ่งในเช้าของวันนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงประชวรพระครรภ์เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์คณะรัฐบาลข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และกรรมการแพทย์จึงได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันณพระที่นั่งอัมพรสถานจนเมื่อเวลา 17:45 น.นับว่าเป็นมหามงคลฤกษ์ฝนได้โปรยปลายลงมาเป็นละอองอันหมายถึงสุภานิมิตอันยิ่งใหญ่เสียงชัยโยของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้เข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทจึงได้ดังขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกันนั้นเสียงฆ้องชัยแตรสังของสำนักพระราชวังซึ่งตั้งวงอยู่ณศาลาอรสาภิรมย์ซึ่งเป็นพระตำหนักที่เสด็จพระราชสมภพจึงได้ประโคมขึ้นพร้อมกันปืนใหญ่จำนวน4กระบอกในสนามเสือป่าจึงได้ยิงกัมปนาทขึ้น21นัดเรือหลวงสุโขทัยยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติในจำนวนนัดที่เท่ากันแตรวงของกองทัพบกจึงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีอันเป็นสัญญาณที่ทั่วทั้งแผ่นดินไทยได้ทราบพร้อมกันว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้มีพระประสูติการพระราชโอรสแล้ว และเมื่อข่าวการเสด็จพระราชสมภพได้ถูกแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วเสียงชโยโห่ร้องก็ดังก้องไปทั่วทุกแห่งหนธุรกิจร้านค้าและเรื่องราวต่างๆดูเหมือนจะหยุดชะงักลงชั่วคราวเพราะคนไทยในช่วงเวลานั้นกำลังมีความสุขกับข่าวอันแสนวิเศษนี้และนับตั้งแต่นั้นมาประชาชนชาวไทยทุกคนต่างเฝ้าติดตามข่าวเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นี้ด้วยความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่งซึ่งต่อมาพระองค์จึงได้รับพระราชทานพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณบรมจักรยาดิศรสันตติวงศ์เทเวศธำรงสุบริบาลอภิคุณูประการมหิตลาดุลเดชภูมิพลนเรศวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์บรมขัตติยราชกุมาร โดยพระนามวชิราลงกรณ์นั้นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงตั้งถวายมาจากวชิระซึ่งเป็นพระนามฉายาของพระองค์เองและพระนามฉายาขณะทรงพระผนวดของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ผนวกกับคำว่าอลงกรณ์จากพระประมาภิไธยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5และหลังจากที่พสกนิกรชาวไทยได้รับฟังแถลงการฉบับประวัติศาสตร์ของสำนักพระราชวังแล้วทุกคนต่างร่วมปิติยินดีกับข่าวอันเป็นมงคลนี้และยังมีบันทึกของศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์สุมนชาติสวัสดิกุลที่ได้บรรยายถึงบรรยากาศก่อนเวลาเสด็จพระราชสมภพจนถึงนาทีอันเป็นมงคลฤกษ์ที่เสด็จพระราชสมภพโดยมีใจความตอนหนึ่งว่า วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้า ฝนไม่ได้ตกมานาน นายแพทย์ผู้ถวายการประสูติเข้าประจำที่ สักครู่ก็ประสูติพระราชกุมาร เวลา 17:45 น.ในนาทีเดียวกันนั้นเอง ฝนที่แล้งมาตลอดฤดูก็เริ่มโปรยละอองลงมา ดูคล้ายๆ ฟ้าก็รู้เห็นเป็นใจกับการประสูติครั้งนี้ อารามดีใจ สมประสงค์ของดวงใจทุกๆดวง นายแพทย์ที่ถวายการประสูติซึ่งพร้อมที่จะบอกแก่ที่ประชุมณพระที่นั่งอัมพรสถานว่าพระราชโอรสหรือพระราชธิดากับกล่าวมาด้วยเสียงอันตื่นเต้นว่าผู้ชายแทนที่จะว่าพระราชโอรสแตรสังดุริยางค์เริ่มประโคมทหารบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีปืนใหญ่ทั้งบกและเรือยิงกันอย่างสะเทือนเลื่อนลั่นเสียงชโยโห่ร้องก็ดังอยู่สนั่นหวั่นไหว จนในเวลาต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทรงเจริญพระชนมพรรษาเป็นเจ้าชายพระองค์น้อยแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชบิดาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงเข้าศึกษาณโรงเรียนจิตรลดารวมกับบุตรของสามัญชนซึ่งทรงวางพระองค์ได้เป็นอย่างดีไม่ทรงถือพระองค์ว่ามีฐานันดรสูงส่งแต่อย่างใดเช่นในคราวหนึ่งในงานพิธีวันครบรอบวันกำเนิดลูกเสือไทยเมื่อวันที่1กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2508 พระองค์ได้เสด็จไปทรงร่วมในพิธีที่กรีฑาสถานแห่งชาติเช่นเดียวกับลูกเสือจากโรงเรียนอื่นๆท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายอย่างหนักนั้นหนึ่งในบรรดาผู้คุมลูกเสือวิ่งเข้าไปที่สนามเพื่อกราบบังคมทูลเชิญให้เสด็จเข้าประทับในชายคาแต่พระองค์ทรงสั่นพระเศียรพร้อมรับสั่งว่าทำไมจะต้องให้ฉันหลบเข้าไปด้วยล่ะใครๆเขาตากฝนได้ฉันก็ตากได้เหมือนกันฉันแข็งแรงพอและเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาแล้วพระองค์จึงเสด็จไปทรงศึกษาต่อณโรงเรียนคิงส์มีดเมืองซักเซสประเทศอังกฤษและทรงย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนมิดฟิลด์เมืองซอมเมอร์เซตประเทศอังกฤษเช่นเดียวกันจากนั้นทรงย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนคิงส์สกูลและวิทยาลัยการทหารดันทรูที่ประเทศออสเตรเลีย และนอกจากทรงศึกษาวิชาการทหารแล้วยังทรงศึกษาวิชาสามัญในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลือกศึกษาในสาขาวิชาอักษรศาสตร์และทรงสำเร็จการศึกษาในปีพุทธศักราช 2519 และต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จนิวัตกลับสู่ประเทศไทยแล้วทรงเข้ารับราชการทหารและทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรประจำชุดที่ 5 6 เมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2520 ถึงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2521 ต่อมาเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2527 ถึงเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2530 ทรงเข้ารับการศึกษาระดับอุดมศึกษา โดยทรงได้รับปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ต่อมาเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2533 ทรงเข้ารับการศึกษาณวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักรในช่วงเวลาต่อมา พระองค์ทรงเข้าศึกษาหลักสูตรการบินอีกหลายหลักสูตร ด้วยความสนพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงทรงรอบรู้เทคนิคสมัยใหม่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนมีพระปรีชาความสามารถในวิทยาการด้านการบินเป็นอย่างยิ่ง และตามข้อมูลในหน้าประวัติศาสตร์ไทยนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 นับเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระองค์ที่ 3 ในพระราชวงศ์จักรี เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มีพระชนมพรรษาครบ 20 พรรษาแล้ว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นพระราชบิดา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดการพระราชพิธีสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามบรมราชกุมาร ตามโบราณราชประเพณี ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2515 นับว่าพระองค์เป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ถัดจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งต่อมาได้เสด็จขึ้นสืบราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โดยในครั้งนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิญาณในงานพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาที่มีขึ้นหลังจากงานพระราชพิธีเฉลิมพระนามาภิไธย โดยมีใจความว่า ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นมกุฎราชกุมารจะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้เสมอด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญา ความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญ ความสงบสุข และความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศชาติไทย จนตราบเท่าชีวิตและร่างกายจะหาไม่ ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ปีพุทธศักราช 2467 แจ้งว่าบัดนี้ราชบัลลังก์ว่างลง และพระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เป็นรัชทายาทไว้แล้ว และให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สืบไป ในโอกาสนั้น นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ กราบบังคมทูลเชิญองค์รัชทายาทเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ และมีการขานพระนามพระองค์ตามพระประมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10 หากมีข้อมูลใดๆที่ตกหล่น หรือเพื่อนๆ อยากแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เขียนลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสงสัยอยากรู้ แจ้งเข้ามาครับ เราจะไปค้นหามาให้คณะเล่าให้ฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม การส่งต่อคลิปเหล่านี้ เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา พบกันใหม่คลิปหน้า ช่อง KANA LAB ขอบคุณครับ เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์